ในช่วงแรกที่หลินปิงออกมานะครับจะเห็นพฤติกรรมในเรื่องของการกินดินของหลินปิงนะครับซึ่งเป็นพฤติกรรมในเรื่องของการสำรวจนะครับว่าภายในบริเวณต้นไม้เนี่ยยังมีดินที่พูนออกมานะครับตัวเองก็สงสัยว่าบริเวณตรงนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็ใช้จมูกเนี่ยไซไปมานะครับแล้วก็ใช้ปากเนี่ย ค่อยๆชิมดินไปมานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลินปิงก็มีการพัฒนาเรื่องของการหาค้นหาอาหารนะครับมีการเดินสำรวจไปมาจนกระทั่งตัวเองวันนี้เนี่ยลองชิมรสชาติของดินดูนะครับว่าดินจะมีรสชาติอย่างไรนะครับ
สำหรับในสัตว์ป่านะคะ ในเรื่องของการพบเห็นพฤติกรรมการกินดินเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพฤติกรรมทั่วไปที่ในสัตว์ป่าเนี่ยต้องการ เสริมแร่ธาตุบางอย่าง ซึ่งร่างกายต้องการในปริมาณน้อย แต่ว่ายังคงต้องการอยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นในช้างเราก็จะเห็นว่าเขาจะไปกินดินโป่งที่มีความเค็มหรือที่เขาจะเลือกกินของเขาเองสำหรับหลินปิงเองเนี่ยการได้ออกมาสู่ธรรมชาติทำให้เขาเรียนรู้เรื่องพฤติกรรมสัญชาตญาณเกี่ยวกับการหาแร่ธาตุในดิน
ปิงเนี่ยมันก็เลยที่เป็น
แล้วก็เสริมแร่ธาตุให้กับตัวเองด้วย ก็เป็นลักษณะของการกินดินหรือดินโป่งทั่วไปในสัตว์ป่าที่เราพบเห็นได้อะค่ะ